นี่คือเวลาสองทุ่มนะทุกคนนะ นี่สองทุ่มแต่ว่าวันนี้ฟ้าก็จะครึ้มฝนหน่อยๆ ก็เลยอยากอยากจะดูมืดนะ แต่นี่คือเวลาสองทุ่มนะทุกคน อย่างที่เราบอกกันไปเมื่อเช้านี้นะจ๊ะว่าตอนนี้ยุโรปเปลี่ยนเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนเวลานะคะ ไวกว่าเดิมนะคะ ไวกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเริ่มสว่างไวมืดช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะคะ จะเริ่มมีกลางวันยาวนานกว่ากลางคืนค่ะ นี่คือเวลาสองทุ่มนะทุกคนนะ นี่สองทุ่มแต่ว่าวันนี้ฟ้าก็จะครึ้มฝนหน่อยๆ ก็เลยอยากอยากจะดูมืดนะ แต่นี่คือเวลาสองทุ่มนะทุกคน สองทุ่มสองทุ่ม หันไปดูทางฝั่งทางนู้น แสงพระอาทิตย์ยังอยู่เลยจ้านะคะ แสงพระอาทิตย์ยัง ไม่พ้นขอบฟ้าเลยนะคะ ยังเห็นแสงพระอาทิตย์อยู่เลย บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ บรรยากาศสวยสดชื่นไหมล่ะนะคะ ใครจะเชื่อว่านี่สองทุ่มนะคะ เวลาสองทุ่มนะคะ อุณหภูมิแปดองศานะคะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเดือนสาม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นวันแรกที่เอ่อเป็นการปรับเวลาของปีนี้นะคะ ปรับเวลาให้ไวขึ้นนะคะ เพื่อต้อนรับฤดูกาลหน้าร้อนของเรานะคะ พออากาศเริ่มอุ่นนะคะ ก็จะไปปรับเวลาอย่างที่แม่จ๋าบอกเนาะ ปีหนึ่งจะปรับสองครั้งนะคะ ช่วงหน้า เอ่อ ช่วงหน้าร้อนก็เราก็จะห่างกันห้าชั่วโมง ช่วงหน้าหนาวเราจะห่างกันหกชั่วโมง อย่างที่แม่จ๋าได้บอกไปนะคะ จากคลิปก่อนเนาะนะคะ นี่สองทุ่มบรรยากาศสองทุ่มดูนะคะ เห็นต้นไม้ดอกไม้แม่จ๋าชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจนแจ๋วแหววเลยนะคะ สองทุ่มนะคะ สองทุ่มเหมือนกลางวันเลยจ้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะสว่างช้าลงช้าลงนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเนาะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไปเรื่อยๆช่วงซัมเมอร์ก็สี่ทุ่มก็ยังสว่างอยู่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สี่ทุ่มก็ยังสว่างแบบนี้อยู่เลยนะคะ ก็รอดูกันไปเรื่อยๆเนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็น พาชมสวน อันนี้ก็เป็น อาหารนกนะคะ เอามาใส่ไว้ให้นก มาเกาะกินนะคะ นก นกเยอะแถวนี้ เราก็จะได้มีเพื่อนเป็นนกนะคะ มาจิบจิบเจ็บเจ็บเจ็บ แอบส่องผู้ชายก่อน <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า นะพบเจอกันใหม่นะจ้านะจ้า รักนะจุบุจุบุ